สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาทำผักบุ้งผัดพริกแกงกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะมีผักบุ้งนานะคะ เรานำมาหั่นตรงโคนทิ้งก่อนนะคะแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆพอประมาณนะคะ แช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ เราจะใช้เป็นสันนอกหรือว่าจะเป็นสามชั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ เนื้อหมู พริกแกงเผ็ดเราใช้ สองช้อนโต๊ะค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลยค่ะ เราจะใช้เวลาผัดเนื้อหมูแค่พอสุกนะคะ เมื่อผัดหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ ผักบุ้งเขาจะได้ไม่ดำนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ใช้ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ เราจะใส่สองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ เราใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครทานรสจัดกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ผัดให้เขาเข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็ชิมรสดูค่ะว่าได้ที่หรือยังนะคะ ถ้ารสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ